อาทิโลเกสีลาคุณโนสัจจังโสใจยโนทยาเตนะสาเจนะกา มิสาจกิริยมโนตรังอาวาจิตวานธรรมพลังสเรตวะโปพังเกมอินเนสาเจงพลมวาสายสาเจกิริยมกาม สังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทานอวันจนามาตาปิตาจเนขันตาน ชายตะเวทปะเตกัมมสหสันเจงกเตไมหังมหาปาจริโต สิขีวัตเจสิโสรสกริสานิอุทกังปัตตวายตาสิขีสันเจนะเมสโม นาทิเอสาเมสาจปา รามิ ติ